ยิ่งที่เราได้ร่วมจัดศึกมวยรอบไก่ย่าง5ดาวอีกครั้งหนึ่ง จากที่เคยได้จัดมาแล้วในอดีตซึ่งท่านผู้ชมนะครับ ถามถึงมาตลอด ที่ผ่านมา5ดาวตระหนักถึงความสำคัญของการมีส่วนร่วมต่อสังคม และได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง ในส่วนของการสนับสนุน กีฬามวยดังเห็นได้จากที่มีนักมวยระดับแชมป์หลายคนที่ทั้งมวยไทยมวยสากลนะครับที่ใช้ชื่อไก่ย่าง5ดาว ทำการขึ้นชก ครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่5ดาวนะครับได้เข้ามามีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยของเราด้วยการสนับสนุนจัดการแข่งขันศึกมวยรอบไก่ย่าง5ดาวเงินล้านครั้งนี้ โดยเป็นการแข่งขันแบบแบ่งสายของนักมวยไทยดาวรุ่ง8คนที่ทำการชกแข่งขันสะสมคะแนน ใน5เดือนต่อไปนี้นะครับเพื่อชิงเงินรางวัลทั้งสิ้น 400,000 บาท สุดท้ายนี้ผมเป็นหวังอย่างยิ่งนะครับว่าในการแข่งขันครั้งนี้จะเป็นส่วนหนึ่งที่ร่วมกันรักษาศิลปะแม่ไม้มวยไทยให้คงอยู่กับคนไทยตลอดไป ขอบคุณมากครับ
ต้องบอกแล้วครับว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับสำหรับศึกมวยรอบไก่ย่าง5ดาวเงินล้านเพราะว่าเคยจัดมาแล้ว1ครั้งต้องบอกว่าประสบความสำเร็จโอ้มวยต่อยกันสนุกมากๆครับและนี่เป็นอีกครั้งหนึ่งเชื่อมั่นว่านักมวยทั้ง8คนก็พร้อมจะชิงชัยกับเงินรางวัลกว่า 400,000 บาทในครั้งนี้นะครับมาถึงตอนนี้ครับเราจะไปดูกันถึงนักมวยกันบ้างครับว่า8คนที่จะทำการชิงชัยกับเงิน 400,000 บาทนั้นมีดีกรีมีระดับมีที่มาที่ไปอย่างไรกันบ้างจะเป็นใครไปไม่ได้ต้องไปถามโปรโมเตอร์จากการแข่งขันครับคุณปิยรัตน์วชิระรัตนวงศ์
ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ท่าน พลตรีสุรไกรจตุมาศนะครับนายสนามมวยเวที Lumpinee ซึ่งวันนี้ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานแถลงข่าวในวันนี้นะครับพร้อมทั้งตัวแทนของทางไก่ย่าง5ดาวนะครับคุณสมพงษ์ อยากจะเรียนกับท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับ ว่ามวยรอบไก่ย่าง5ดาว ครั้งนี้เป็นครั้งที่2หลังจากครั้งที่แล้ว เราต่อยกันทางนู้นนะครับตอนนั้นสีลมของช่อง5แล้วก็ได้คู่ชิงชนะเลิศคือยอดวันลบกับดวงสมพงษ์แล้วก็ไปต่อยกันที่เชียงใหม่นะครับซึ่งเป็นการแข่งขันประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีผลนี้เราก็คาดว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราจะประสบความสำเร็จกับมวยรอบเงินล้านไก่ย่าง5ดาวผมเชื่อว่า
เรียกว่าใกล้เคียงกันที่สุด
ไม่แพ้ครั้งที่แล้วนะครับ โดยประกอบไปด้วยนะครับสาย A อย่างที่เรียนทราบนะครับจิ้งหรีดทองโตโยต้าเคมอเตอร์ Manatchai Kietmookao เพชรบุญส่งเพชรจินดา ศักดิ์สิทธิ์ศิษย์นำขบวน ศักดิ์สุริยาไก่ย่าง5ดาวยิม หยาดฟ้าวินดี้สปอร์ตบักโจ้โต๊ะจีนแม่ประยูร นิลสยาม ช.โค้วยู่ฮะอีซูซุ นักมวยทั้งหมดเนี่ยถือว่าเป็นสายเลือดใหม่ ซึ่งจะเป็นมวยแม่เหล็กในอนาคตของทางสนามมวยเวที Lumpinee ซึ่งนักมวยเราต่างๆเหล่านี้เนี่ยคงได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากท่านในสนามมวยเวที Lumpinee และผมเชื่อว่าทั้งรางวัลชนะเลิศ 200,000 บาทก็ดีรองชนะเลิศ 100,000 ที่ 3 60,000 และที่ 4 40,000 นะครับ ก็เป็นอีกกำลังใจหนึ่งส่วนที่จะให้นักมวยรอบนี้ต่อยกันด้วยความสนุก ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ก็ฝากให้แฟนมวยติดตามนะครับ มวยรอบนี้จะทำการแข่งขันทุกวันเสาร์เวลา 21 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกานะครับ โดยเริ่มวันเสาร์ที่ 23 กรกฎาคมนะครับ โดยคู่แรกที่เปิดสนามคือจิ้งหรีดทองโตโยต้าเคมอเตอร์พบกับศักดิ์สิทธิ์ศิษย์นำขบวน ขอเชิญแฟนมวยติดตามนะครับ เราจะเริ่มเสาร์ที่ 23 กรกฎาคมนะครับผมขอบคุณมากครับ
นั่นแหละครับคือโปรโมเตอร์ผู้จัดการแข่งขันในครั้งนี้ครับคุณปิยรัตน์วชิระรัตนวงศ์สุดท้ายนี้นะครับต้องให้ท่านประธานการแถลงข่าวครับท่านพลตรีสุรไกรจตุมาศเจ้ากรมสวัสดิการทหารบกและก็ในสนามมวยเวที Lumpinee กล่าวปิดการแถลงข่าวแล้วก็สรุปการแถลงข่าวในวันนี้ครับกราบเรียนเชิญครับ
ครับจากการที่ทางด้านไก่ย่างห้าดาวได้มาสนับสนุนแล้วก็ท่านได้พูดถึงการยินดีสนับสนุนครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง นะก็หวังว่า จากการเข้ามาสนับสนุน จากภาคเอกชนก็จะทำให้ วงการมวยของเรานะครับดีขึ้นแล้วก็มีนักมวยมาประดับ เวทีและวงการมวยได้มากขึ้นนะครับ ส่วนในเรื่องของ โปรโมเตอร์ จากการที่ได้กล่าวไปแล้ว ก็มีการยืนยันว่านักมวยที่ได้จัดมาในมวยรอบ เงินล้านไก่ย่างห้าดาวครั้งนี้ก็จะเป็นมวยที่ชกสนุกแล้วก็จะเป็นแม่เหล็กในวงการมวยของเราต่อไป ก็ต้องขอขอบคุณทั้งท่านผู้มีเกียรติท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน รวมทั้งสื่อมวลชน ที่ได้ร่วมฟังแถลงข่าว ก็หวังในความ เมตตาทุกคนนะครับที่กับวงการมวย ช่วยกันมาสนับสนุนและส่งเสริมวงการมวยเรา นะดูมวยเงินล้านไก่ย่างห้าดาวนะต่อไปนะครับ
กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมแถลงข่าวในวันนี้นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าวันนี้ครับแน่นอนครับแฟนๆรายการของศึกมวยดี Lumpinee ทีสปอร์ตทุกท่านคงจะตั้งหน้าตั้งตารอคอยครับกับศึกมวยรอบไก่ย่าง5ดาวเงินล้านในครั้งนี้แน่นอนครับเราพบกันครั้งแรกวันที่ 23 กรกฎาคมกับความมัน 8 นักชกใครจะได้รับรางวัล 400,000 บาทติดตามชมนะครับและเป็นกำลังใจกับพวกเราวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ